ด้วยครอบครัวได้ทานด้วยกันคือเนี่ยแกเป็นคอนเซ็ปต์แค่นี้บอกอ๋อก็เหมือนทำให้ลูกหลานกินอ่ะ บัสโอ้สุดยอดเลยอี นะครับ มันเลยเป็นคำตอบที่ว่าทำไมผัด แบบ 2-3 กระทะทำไมไม่กระทะเดียวเป็น100 จานไม่ใช่
อืมใช่เราต้องผัดทีละนิด
นะครับ เห็นป่ะ นี่เห็นไหมดูดิ แล้วขอโทษนะฮะน้ำปลาพริกซอสนี่ใช้ของดีนะครับไม่ได้ใช้ของว่าไม่รู้เรื่องเกรดนะ
ใช่ค่ะ ใช้แดงก้านแดงๆอ่ะหอมแบบอื้อหือไปสามบ้านเจ็ดบ้านได้กินหมดแล้ว
อ่าฮะ คือเรานี่พลาดใช่ไหมอี
หอมมากๆค่ะ <laughs> ท้ายเลยหอมจริงๆ
ดูดิ
ดูสีสิโอ้โหสวยไหมเรียบร้อยแล้วกะเพรา ไก่ผัดพริกแห้งค่ะ
ครับผม กะเพราไก่ผัดพริกแห้งนะครับฝีมือของอีสุนี
เย้
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเราทำด้วยใจนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่ประสบ เขาเรียกไงผู้ที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วกันนะ
ใครมีอะไรก็เอามาช่วย
มาช่วยกันนะครับนี่
อืมใช่ ช่วย ใส่ด้วยน้ำมันหอยนะคะ
ฮะนี่ คนแล้วคุณปูไหวไหมครับคุณปูครับเนี่ยคุณปูกล้ามขึ้นแล้วคุณปูบอกกล้ามขึ้นแล้วฮะ
ขึ้นเลย
กลับไปผอมเลย
ถ้าไปผอมแต่ดูอีนะฮะอีทำทุกวันนะฮะ
นี่ปวดข้อ
อีบอกคอหักคอพัง
พักไป3 วัน
อีต้องพัก3 วันนี้ดูดิ คือมาทำให้พวกเราจริงๆนะมาทำให้แบบผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
นี่พอมีแรงหน่อยก็สนุกดี มันมีความสุขอะค่ะก็เลยมาช่วยเพิ่ม
ครับ
มาช่วยต่อ
คือ อีมีความสุขที่ว่าได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนที่ได้รับผลกระทบนะครับให้กับชุมชนอย่างนี้ดีกว่าให้กับชุมชนนะครับผมรู้จักกับอีมานานแล้วนะอีแกน่ารักยิ่งเติมหมดต้นเสมอปลายเลยคืออีแกแบบมีอะไรแกคนออกหน้าคนแรกเลยเฮ้ยฉันทำฉันช่วยฉันโอ้โหจริงๆครับ
<laughs> ใช่
ทีมงานเราไม่ได้มีแค่3 คนนะครับมีนู่นด้วยเห็นไหม แม่บ้านมีเห็นไหมมีทีมงานเรามี เยอะนะครับมีเยอะ
โอ้โหสวยเลยอะเนาะน่ากินมากเลยอะ
ด้วย
อื้อหือ
โอ้ยบอกแล้ววันนี้โชคดี <laughs> มาช่วยอีโชคดี
น่ากินมากๆกลิ่นก็มาเลย
ได้กินของดีนะครับวันนี้
นี่ถ้ากล้องได้กลิ่นในกล้องได้เลยนั่นน่ะ
<laughs> คนในครอบครัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่แกทำตรงเนี้ยคือแกก็เปรียบเสมือนทำให้คนในครอบครัวได้ทาน ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาผัดข้าวนะคุณปู
ค่ะ
ผัดอะไรบ้างอ่ะวันนี้ครับผม
ผัดมีกะเพราหมูสับวุ้นเส้น แล้วก็มีกะเพราไก่ แล้วก็จะมีผัดพริกแกงไก่ ค่ะ หลายเมนูเลยอ่ะ
หลายเมนูใช่ ก็ได้รับเราเป็นแขกรับเชิญของชมรมหนังสือศรีนครินทร์ใช่ไหมครับโดยประธานเอ็กซ์โดยท่านรองเฮียเปียกอีสุรณีนะครับ แล้วก็ มี partner ที่ดีก็คือ Apple นำโดยพี่อมรนะครับ ที่มาช่วยกัน รังสรรค์เมนูต่างๆขึ้นมา แล้วก็วันนี้เราไปที่ไหนนะจุดพักคอยตรงอำเภอบางพลีใหญ่นะครับ
วันนี้ก็180 กล่องนะคะ
ใช่80 กล่องนะครับ ก็ไปบริจาคที่ศูนย์พักคอย เพนพิน80แล้วก็ไปศูนย์พักคอยอำเภอบางพลีใหญ่100 กล่องนะครับ
ใครที่ ประสบ พิษโควิดเนาะก็เข้ามารับ
ได้ก็ที่บอกแหละโควิดมาเราต้องรอดเราต้องผ่านโควิดด้วยกันสู้ๆนะครับทุกคน NBP ชมรมสวนศรีนครินทร์และ Apple เป็นกำลังใจให้นะครับผมยังไงผ่านพ้นอุปสรรคด้วยกันนะสู้ๆ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เพจอุตสาครับพี่ผมบาสนะพี่ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต จะนำของบริจาคกับพี่ไปฝากไปที่พี่อุตสานะครับ เพื่อที่จะให้พี่อุตสาเนี่ยนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับตรงหมู่เราพี่ที่อำเภอบางพลีแล้วพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงจะเข้าไปดูศูนย์พักคอยหน่อยพี่ที่เราจะสร้างกันนะพี่นะที่ว่าจะรองรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับพี่เนาะยังไงเดี๋ยวพบกันนะครับพี่นะครับพี่
สวัสดีครับวันนี้ผมบาส NP นะครับก็มาอยู่ในซอยวัดหลวงพ่อโตนะฮะบางพลีใหญ่นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ๆผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะฮะคนแรกอันนี้สนิทกันนะครับพี่ผู้ใหญ่อุตสานะครับผมพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีค่ะค่ะค่ะสวัสดีนะคะผู้ใหญ่อุตสาหหมู่19บางพลีใหญ่นะคะค่ะท่านต่อไปนะคะจะเป็นท่านเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราส่งต่อให้เพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ปราณีจันหอมสารวัตรกำนันตำบลบางพลีใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่สุริวัลศรีสุมนค่ะอยู่หมู่8บางพลีใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะสมศรีสมใจเพียงค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่7บางพลีใหญ่ค่ะ
ดีค่ะเขมิการเนมวงผู้ช่วยแมวค่ะ
ผมผู้ใหญ่เจ๋งหมู่10บางพลีใหญ่นะครับก็วันนี้นะครับเพิ่นได้รับประสานงานจากพี่ผู้ใหญ่อุตสาหนะครับว่าที่เนี่ยจะมีการสร้างศูนย์พักคอยของอำเภอบางพลี
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาเข้าพื้นที่แล้วก็ขออนุญาตนำข้าวนะครับจำนวน100กล่องจากชมรมรถสดศรีนครินทร์มาช่วยพี่ๆนะครับผมมีพี่ผู้ใหญ่แกเอาเต็นท์มาลงแล้วใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะจากหมู่3 ราชาเทวะนะคะ
นะครับ เพื่อนผู้ใหญ่หมู่3 นะครับขาดเหลืออะไรอย่างงี้พี่บอกเลยพี่เผื่อแบบเราจะได้มีร่วมแรงร่วมใจกันมาลงได้
ผู้ใหญ่ ได้ค่ะ
ยังขาด อุปกรณ์เรื่อง สีแล้วก็พวกเครื่องใช้ด้านตัวอาคารนะครับ จะเป็นสุขภัณฑ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกเครื่องนอนต่างๆครับที่ว่าต้องใช้แล้วก็
ใช่
สบู
สบู่ยาสีฟัน
่ยาสีฟันแปรงสีฟัน
คือของใช้เรียกว่าของใช้ส่วนค่ะน้องอาจจะอยู่ในบ้านพักที่มีจำนวนในบ้านมากกว่า
ของใช้นะครับ
2-3 ท่านนะคะทีนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เราตรวจเจอเราก็จะทำการแยกออกเลยแยกออกมาพักที่ศูนย์แห่งนี้ศูนย์แห่งนี้ทำในนามของอำเภอบางพลีนะคะ
แยกเลย ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ทุกคนที่อยู่ในอำเภอบางพลีสามารถเข้ามาใช้ตรงนี้ได้นะคะ
ได้เลย มาใช้บริการที่นี่ได้
ซึ่งตอนนี้ก็คือเราอยู่ในขั้นตอนของแรกขั้นตอนแรกคือการเริ่มต้นจัดทำ
อ่า
จัดนะคะสถานที่ก็ยังขาดในหลายๆสิ่ง
ในส่วนของเครื่อง
มุ้ง
อุปโภคบริโภคมุ้งด้วย
มุ้งใช่ค่ะตรงนี้ก็คือค่อยๆมาสนับสนุนเรานะคะก็เข้ามาดูในพื้นที่ก่อนก็ได้มาดูตรงหน้างานเราก็ได้ค่ะที่ยินดีนะคะยินดีนำเสนอนะคะแล้วก็พามีส่วนใดบ้างที่เรายังขาดอยู่ตรงนี้
ได้เดี๋ยวจัดให้ ได้เดี๋ยวผมอาจจะต้องมาดูเดี๋ยวทำสกู๊ปไปลงเลย ยินดีเลย ได้เลยครับพี่
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับข้าวกล่องขนมนะคะจากทางทีมงานขอบคุณมากๆเลย
จากดำริของท่านประธานเอ็กซ์นะครับเป็นลูกพี่ผมนะครับชมรมศรีนครินทร์แล้วก็เฮียเปียกลูกพี่ผมเหมือนกันก็แกทำข้าวแล้วพวกนี้ให้แจกศูนย์พักคอยต่างๆที่กำลังเริ่มที่จะสร้างขึ้นมาครับพี่อุษา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยเฮ้ยพี่อุษาเขาต้องการพี่เอามาก่อนเลย100 กล่องพี่ก็เลยเอาจัดให้น้องอะไรเงี้ยก็เลยมาทีนี้เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตมาให้ทุกๆ100 กล่องครับวันละ100 กล่องให้แล้วกันพี่แล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยว
ได้ค่ะได้ค่ะ ช่วง
ช่วงเที่ยงนะ
เจ๋งก็ได้ค่ะ
ไปดูด้วยกันเลยครับไป
ให้ผู้ใหญ่เจ๋งนำเลยค่ะเจ้าของพื้นที่
ครับพี่ ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
บ้าน อันนี้จะเป็นเพิ่งเริ่มต้น
เริ่มก่อนบางส่วนที่
อ๋อ
หาให้ได้มากที่สุด
เราได้ใช่ไหมคะ ให้
อ่าฮะ
เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยหาอีกหน่วยงานเราจะงบประมาณเรื่องงบประมาณเรามันไม่ค่อยมี
ได้มาก ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยลงมาใช่ไหมพี่
เนาะ ใช่เพราะ
นะคะที่แบบมีน้ำใจร่วมกันในช่วง
ใช่
เดี๋ยวผมจัดให้
สถานการณ์นี้ใครมีตรงไหนก็นำมามอบให้นะคะเราก็เอาไว้ใช้ที่ศูนย์แห่งนี้ไม่
ไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวผมทำเลยครับ อันนี้
ได้ไปไหนนะคะ
ได้ คือพี่เขาเน้นย้ำอย่างเดียวนะว่าไม่ขอรับเงินนะรับเป็นของอันนี้คือ
รับเป็นของใช่ค่ะ
บริสุทธิ์ใจมากเลยบอกเลย ยอดจริงๆนะจริงๆ
แล้วตรงนี้เราก็มีแต่กำนันนะคะ มีกำนันท่านกำนันที่อยู่ดูแลตรงนี้ แล้วก็มีท่านผู้ใหญ่บ้านในอำเภอบางพลีเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ แล้วก็เนี่ยทุกอย่างเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านลงมือทำนะคะฝ่ายปกครองเราดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
สามารถดึงอย่างนี้เข้ามาช่วยกัน
เราช่วยกันตรงนี้ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างแล้ว
จะพาไปดูว่าวันนี้เราเริ่มต้นอะไรกันบ้าง
ผู้ใหญ่บ้านจากตำบลบางพลีใหญ่บางปลาบางฉลงราชาเทวะหนองปรือนะคะ
ช่วยกันแล้วเดี๋ยวอันนี้คือยังเริ่มต้นก็คือยังไปได้แค่ต้องค่อยๆไปนะเพราะว่า งบประมาณเรื่องอะไรด้วยหลายๆอย่าง อันนี้เป็นโกดังที่หนึ่งอันนี้เพิ่งตัวนี้เพิ่งเริ่มไปก็ได้แค่ไหนก็ต้องค่อยๆไป
เข้าใจพี่ก็คือเริ่มก่อนเลย
ใช่
ยังดีที่ต้องเริ่มที่
คือตอนนี้ต้องทำนี้ก่อนเพราะว่า กรณีผู้ป่วยมารอเราไม่ได้ก็จะเป็นสลัม ส่วนใหญ่เป็นสลัมห้องไม่มีห้องหรอกอยู่นอนรวมกันหมดเลย10 คน ถ้าติด1คนเรายืดแยกออกอีก9คนโอกาสเสี่ยงต่ำ
อ๋อใช่ใช่
นี่ ไม่งั้นมันจะไม่ลด
ต้องแยกอ่ะเดี๋ยวไม่งั้นอีก9คนเป็นเสี่ยงสูงจากเสี่ยงต่ำเป็นเสี่ยงสูง
อันนี้เป็นพวก
จิตอาสา
แพทย์อาสาส่วน2คนนั้นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน
ผู้ใหญ่ยุพินนะคะหมู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่มิ้นดวงกมลนะคะ
สวัสดี
หมู่14บางพลีใหญ่นะคะเรามีแต่ทีมงานผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมดเลยปกครอง
เราอยู่ที่นี่ค่ะ
ลุย
นี่เป็นแพทย์อาสา
โอ้
ครับแนะนำตัวเลย
ค่ะตูนค่ะทีม DNA ค่ะบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครค่ะอันนี้
นี่เห็นไหมครับชื่อหน่วยงานครับที่มาช่วยกัน
มี Twitter มี Instagram ครับติดต่อได้
ติดต่อได้นะครับ
ทุกบาทที่บริจาคเข้ามาเป็นเตียงเป็น facility ของโรงพยาบาลสนามซะส่วนใหญ่
เตียง คือมาที่นี่เป็น
ที่นี่เป็นที่ที่3แล้วครับที่ที่3ที่ที่4แล้วครับเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่ระลอก3ที่มันเริ่มมาแรกๆครับ
หนักๆเลยใช่ไหมก็คือสมมติได้รับการร้องขอจากในส่วนของ
ใช่ครับในท้องถิ่นก็ร้องขอมาสมมติว่าที่เขามีแบบ สถานที่แต่เขาไม่มีอุปกรณ์ไม่มีพวก เตียงไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆนานาเขาสามารถ ร้องขอมาที่เพจของเราได้แล้วก็เราจะเปิดระดมทุนแล้วก็พอเราได้ทุนทรัพย์เพียงพอแล้วเราก็จะเอามาลงกับพื้นที่ที่เขาร้องขอมา
สุดยอดเลยครับต้องนับถือน้ำใจของ เขาเรียกไงผมใช้ว่าพี่ดีกว่า พี่ทุกท่านแล้วกันที่ว่ามาร่วมช่วยกันไม่ได้ช่วยแค่พื้นที่เดียวนะ ทุกๆพื้นที่ที่มีการร้องขอมาทาง
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยนะครับทางอาสาสมัคร ขออีกทีนึง
บุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครครับ
เห็นไหมฮะ
มีเพจ
นี้
Facebook Fanpage Twitter แล้วก็ Instagram ครับ
ช่วย
ติดตามได้
ช่วยทุกที่นะทุกที่จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับคือ ผู้ใหญ่ คุณหมอ ร่วมมือกัน ประชาชนรอดแน่นอนครับ ผมบอกเลยโควิดมาเราต้องรอดนะครับรอดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับแล้วก็นิดนึงผมขอขอบคุณแทนผู้ป่วยทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่นี้ที่มาช่วยกันขอบคุณมากนะครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ได้เลย ได้ มาเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมมาที่เนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะรับผู้ป่วยได้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่
คือ ผมกะว่าตอนเนี้ยประมาณขั้นต่ำเลย250ก็ยังมีหลายอาคาร
อ่าฮะ
แล้วก็คือใน100เอาแค่100ก่อนนะ100ในอาคารนี้ก็มี64เตียง
ครับพี่
ก็จะไม่นอนทุกเตียงเพราะว่า ภายใน3วันจะต้องหาโรงพยาบาลให้ผู้ป่วยให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะตอน
อ๋อคอย
เราดึงมาพักก่อน
มาพักคอยก่อน
เพื่อแล้วก็จ่ายยารักษาบาง
อ่าฮะ
ใช่
ส่วนตามอาการไปก่อน แล้วเราภายใน3วันเนี้ย เราจะต้องหาเตียงให้เขาให้ได้
อืม
ใช่
ประสานงานกัน
อ่าฮะ
เรียกว่าเป็นศูนย์สำหรับเรียกว่าแรกรับ
หา
แรกรับ
แรกรับศูนย์จะตั้งแรกรับยังไม่ต้อง
อ่า
ถ้า
PCR มาก่อน
มาก่อนเลย
ใช่อันนี้จะทางนี้จะเป็นกำลังจะสร้างเป็นห้องน้ำ
อ๋อเป็นสุขาใช่ไหมครับพี่
ยาวไปเลย ใช่ครับห้องอาบและห้องสุขา
ใช่ค่ะสำหรับ
อืม
อันนี้จะเป็นโกดังอีกโกดังหนึ่งที่สำรองเอาไว้
ส่วนนั้นที่หนึ่งก่อน
ใช่
อ๋อ
อันนี้ส่วนที่สอง
ใช่ครับ
ได้เลยพี่
ที่
เจ้าของสถานที่
เขาใจดีกับเรา
โรงงานไมลอดเขาใจดีมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะ
เขาช่วยและเขาให้ใช้สถานที่
อืม
โดยไม่มีข้อแม้
สุดยอดมากพี่
เราไม่มีเงื่อนไขของเวลาว่าภายใน3
ใช่
เดือน2 เดือนเราจะต้องคืนอันนี้
อืม
ใช่
อา
เราสามารถใช้จนหมด
อะฮะ
เรียกว่าหมดสถานการณ์โรคระบาด
ใช่เขาช่วยเขาดีมากถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดเหตุนี้ขึ้นมาอีก
ใช่พี่
มันก็เลยระหว่างรอเนี่ยที่บ้านเนี่ยสู้เราเอามารอที่นี่เพื่อคนในบ้านที่เสี่ยงมากกว่า
อืม อืม ใช่ๆ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นติดทั้งบ้าน
อืมครับ
จะดีกว่า
พี่ต้องสู้นะแล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจแน่นอนครับนะครับ
ขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยว
ร่วมใจแน่นอน
ผมจะพาไปดูส่วน
ได้
สุดท้าย
อะ
ค่ะ
<laughs>
อันนี้จะเป็นตัวอาคาร
อืม
ที่เหมือนไหมเหมือนโรงพยาบาลต่างใช่ไหม
เออๆ <laughs> ใช่ชั้นเดียวนะพี่นะ
อันนี้จะเป็นที่อากาศดีหน่อยนี่ก็มาทำกันได้ระดับหนึ่งได้แค่นี้เพราะว่าตอนแรกเป็นหญ้าหมดเลย
อา
ตอนแรกที่เราเห็นนี่ยังพื้นนี่ยังแบบ
อือฮึรกๆใช่ไหมพี่
ยังรกยังนี่ค่ะฝีมือผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยค่ะ
จะทำเอาไว้สำหรับต่างด้าว ห้องนี้ทั้งห้อง
อืม อ๋อ
ห้องนี้ก็คือเดี๋ยวจะระบุเลยนะค่อยๆทำอย่างเห็นไหมยังก็ต้องขาดต้องอะไรได้หลายอย่างเราต้องช่วยทำ
อะฮะๆ
แล้วเรื่องไฟฟ้าประปาที่ต้องเข้ามาแล้วก็ด้านหลังจะทำห้องน้ำนี่คือส่วนของต่างด้าวเราจะไม่ให้วัยรุ่นไปยุ่งรวมกัน
อะฮะๆ
ก็คือแยก
อาแยกแยก
แยกเอาไว้ก่อน
ส่วนสำหรับ
โซนเลย
เพราะ
ประชาชนคนไทยแล้วก็แรงงานต่างชาตินะคะ
ต่างด้าว
ว่าถ้าเราไม่เอาต่างด้าว
เราต้องแยกค่ะ
เขาก็มีถ้าเกิดเขาแพร่เชื้อขึ้นมาเราก็ต้องมาติดอีก
อืม อา
ใช่ค่ะเราก็คือ
มันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ตามมาไม่จบ
อา
เรียกว่าเราก็ดูแลพี่น้องประชาชนทุกสัญชาตินะคะสำหรับศูนย์ตรงนี้
เออ โอ้โฮสุดยอดมากเลยพี่ก็คือว่าเราแยกโซนเลยอ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือแรงงานอันนี้คือ
คือโซนเนี้ยจะให้
ต่างด้าวฝั่งนู้นคนไทย
ใช่ครับ
ใช่
เยี่ยมเลยครับ
เริ่มทำแล้ว
โอ้
เดี๋ยวผมพามาดู
นี่ครับ อันนี้คือเริ่ม
ระบบไฟ
ระบบไฟ
เริ่มเดินไฟเข้ามาก่อนได้แค่ไหนแค่นั้นก่อน
อืม สุดยอดเลยนะครับเห็นไหมครับ
เพิ่งจะเริ่มเข้ามาเป็นอาคารที่ร้างรกร้างเรามาเริ่มถักก็ของให้ใช้ประโยชน์
ว่าเนี่ยเรามาเริ่มใหม่เลย
ใช่
สร้างให้
เพราะว่า
เราก็เดิน
บางพื้นที่เราไปใช้เขาไม่ได้มีที่นี่แหละที่ใจดี ทางบริษัทไมลอด ได้ช่วยเลยใช่ต้องขอขอบคุณแทนด้วย อันนี้ห้องนี้โดยรวมก็ พอใช้ได้แต่ว่าต้องปรับปรุงนิดหน่อย
ปรับนะพี่เนาะ
ใช่
แต่ลมโกกดีนะพี่นะลม
ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น อยากให้ตรงนี้เป็นอาจจะแยกผู้ป่วยหญิงไว้ด้านบนก็ได้เพราะว่า ด้านล่างมันดูแล้วไม่สำรวมกับ
กัน
เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันอาจจะไม่เลื่อนหรูแต่ก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับ
ใช่
เดี๋ยวทำความสะอาดถูแล้ว
เราทำแบบนี้ผมบอกเลยสุดยอดเลยพี่ เอาจริงนะพี่ มันจะมีใครได้กี่คนแม่ง ลงมือทำขนาดนี้ถ้าไม่ได้ใจรักชุมชนจริงๆอ่ะ
ก็ไม่จบไม่สิ้นถ้าเราทำ
ใช่ค่ะ
นั่งดูเฉย
จริงพี่
สถานการณ์ปีนี้ยังหลักหมื่นแล้วปีหน้า
หนักหน่วง
เราจะ
ถ้ายอดไม่ลดลง
เราต้องรอดูกัน
จริงพี่หนักหน่วง
เป็นแรงกาย
ใช่ มาช่วยกันทาสี
อะไร
กันนี้ก็ได้
ยินดีค่ะยินดี
ตอนนี้เปิดทำทุกวัน แต่ทีนี้ว่าจะมีอะไรทำอะไรบ้างบ้างน้อยนะบ้างกันไปเปิดทุกวันที่คือ คนนี้จะมีคนนู้นคนนี้แต่ส่วนใหญ่ที่มาช่วยคือ
คุณแน่นอน
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณนับถือน้ำใจจริงๆพี่ทั้งสองคนเลยนะผมขอได้เรียกพี่ดีกว่านะพี่เจ๋งกับพี่อุตสาครับสุดยอดที่ได้รู้จัก พี่ทั้งสองคน
ทีมน้องง่ายน้องก็ช่วยกันเราช่วยกันเราก็ดูแลกันแบบนี้ต่อไปนะคะ
ได้เลย
ค่ะดีมากดีมาก
ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเราทำด้วยใจนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่ประสบ เขาเรียกว่าผู้ที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วกันนะ